ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถือว่าเป็นการอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และใครก็ตามที่ตายไปในสภาพนี้ ในสภาพที่เขามีภาคีต่ออัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์เขาจะไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ สิ่งที่อยากจะนำมากล่าวในวันนี้ดุอาบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราอ่านเพื่อป้องกันการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ดุอาบทนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวแก่ท่านอบูบักรอัสซิดดิกบอกว่าอบูบักรเอ๋ย ภาคีที่มีอยู่ในตัวของพวกท่านนั้นมันซ่อนเร้นยิ่งกว่ามดตัวเล็กๆที่คลานอยู่เสียอีกและท่านนบีก็ได้กล่าวต่อไปว่า ฉันจะบอกท่านถึงสิ่งหนึ่งเมื่อท่านทำแล้วภาคีตั้งเล็กเล็กใหญ่นั้นจะหายไปนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวดุอาบทนี้บอกว่า อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอัลอุชริกะบิกะ วะอะนะอะละมุวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะละมุ โอ้อัลลอฮ์ แท้จริงแล้วฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ทั้งที่ฉันรู้ และฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่ฉันไม่รู้ซึ่งเป็นบทดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์สอนท่านอบูบักรว่าเราถ้าอ่านดุอาบทนี้แล้วจะทำให้ภาคีนั้นหายไปจะเป็นการคุ้มครองให้ตัวของเรานั้นรอดพ้นจากการมีภาคีต่ออัลลอฮ์ นะครับอย่าลืมอ่านดุอาบทนี้นะครับเพื่อต้องการที่จะให้เราเหล่านั้นบริสุทธิ์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอิบาดะห์